สวัสดีครับวันนี้ก็ มาพบกับช่อง Kon Lang Khao นะครับวันนี้มีเมนูใหม่ ไข่เขย่าครับ ก็คือเมนูนี้ สำหรับผู้ที่ท่องเที่ยวป่าหรือว่า ใช้เก็บรักษา ใส่กระเป๋าเพื่อไม่ให้ไข่แตกนะครับ เราก็จะทำการ วิธีทำนะครับ ก็คือ นำไข่ใส่ลงไปนะครับ ไข่ไก่แล้วก็ ซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็พริกแล้วก็หัวหอมนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป จากนั้นเราก็เขย่า ข้อเสียของเมนูนี้ก็คือ มันจะเก็บรักษาได้ไม่นานนะครับ ก็คือใช้ได้ ระยะเวลาประมาณ1วันนะครับ อันนี้ก็คือ แก๊สพกพานะครับสำหรับ เข้าป่านะครับ หรือว่าใช้ พกพานะครับ ใช้เข้าป่าก็ได้ไม่เข้าป่าก็ได้นะครับ นี่ก็คือแก๊สกระป๋องธรรมดานะครับ หาซื้อตามร้านค้าทั่วไปได้ อันนี้จะเป็นระบบ ต่อแยกนะครับ เราก็ทำการ เสียบหัวต่อนะครับ เข้ากับแก๊สอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็หมุนนะครับ มันต้องมีเขี้ยวนะครับ เราก็หมุนปึ๊บหมุนเสร็จนะครับ ข้อสำคัญเลยคือเราต้องปิดตัวนี้ให้แน่นนะครับ ก่อนที่เราจะเสียบ จากนั้นนะครับ เราก็เปิดที่วาล์วนะครับ เปิดที่วาล์วก็จะมีเสียงแก๊สออกมา แล้วก็เปิด กด แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แก๊สเราก็ติดแล้ว หลังจากที่เราเขย่าไข่ไปเมื่อกี้แล้วนะครับ เราก็นำมา ตั้งไฟนะครับ ตั้งกระทะนะครับ กระทะแบบพกพา แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ พอประมาณ หลังจากนั้นเราก็รอจนกระทะนะครับร้อน พอกระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับ เราก็ทำการใส่นะครับ ไข่เขย่าลงไป ไข่เขย่านี่เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่ตามขนาดนะครับ แล้วแต่เราเลย อย่าง กระทะนี่เล็กนะครับ เราก็เทแค่พอเต็มกระทะนะครับ ก็เลือกปริมาณเราได้ เราก็จะทำให้เต็มนะครับ ใหญ่เกินแล้วก็จะตัดครึ่งนะครับ ง่ายต่อการกลับด้าน กลิ่นหอมสุดๆ สะดวกสบายมากนะครับ เตาแก๊ส เราก็เตรียม ไข่มาจากบ้านนะครับ สำหรับท่องเที่ยวระยะ สั้นๆนะครับ เพราะไข่นี้เก็บได้ไม่นาน ตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสุกแล้วนะครับ โอเค กลิ่นหอมมาก เรียบร้อยนะครับ เราก็จะ ขึ้น ใส่จาน พยายาม น้ำมันออกนะครับ กินน้ำมันมากไม่ดี ไขมันอุดตันในเส้นเลือด โอเค ลงไป เราจะทอดครึ่งหนึ่งที่เหลือนะครับ เติมน้ำมันลงไปนิดหน่อย ก็รอ นี่นะ อะไรนะ ยื่นมาที่โอเค
ได้ กินข้าวนี่มาครับผม กินข้าวกลางป่ากันวันนี้
ครับ เราก็จะมาชิมนะครับ เมนูที่เรา ทำนะครับ ไข่เขย่าครับ ตัก
ควันมาควันมา
นี่ครับ
ข้าวสวยมาก
ไข่เขย่า
น้ำน้อยไปหน่อย กุนเชียงครับ เชียงเบาไปหน่อยนะ พวกลื้อไม่ต้องกิน กินไปแล้วพอแล้ว ไม่ได้เอาพริกมา
นี่นะครับ ไข่เขย่าของเรา
นี่พวกนี้
โอเคครับ อร่อยสุดเลย
อร่อยมาก
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ หากท่านใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ อุ้ย